ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งทานชลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดและมัตช์วังอัญชันขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสีของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโป่งในชานฉลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเดินขบวนที่167 ก่นขาจากสถานีกลางกรุงเทพมหิดลสุดปลายทางสถานีแก๊งตางขอความระมัาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณป้ายทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรี สถานีชัอําเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในการของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการ,รถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเด,ด,ดินาาทางโดยสวัสดิภาพและหว,วังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ มันจอดรอเวลาอยู่ประมาณสามนาทีนะครับได้คิววทําเวลาดีจริงๆ